เป็นแล้วเนี่ย ไม่กด ไม่เอาไหนเอาชื่อช่องมาดิช่องชื่อว่าอะไร ช่องชื่อว่าอะไรโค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 ้ดเหรอ แต่ว่าไม่เห็นแชร์เลย
Match found.
They have no idea how heartless I am.
โอมิกาลิ จุกรู แล้วไม่ไรในเฟซวะในเฟซมันดูง่ายกว่าใน YouTube มันไม่ค่อยมีคนดูมันต้องในเฟซด้วยเชื่อกูดิ มึงเชื่อกู ไม่มัน ไอ้มันต้องในเฟซใน YouTube มันมึงเข้าใจป่ะว่าใน ไม่แล้วมึงเข้าใจป่ะว่าใน YouTube มัน ในเฟซอะมันดีสุดแล้วเชื่อกูในเฟซอะ YouTube มันแบบว่ามันไม่เอาไปเชี่ยว กูเก่งอยู่แล้วกูที่หนึ่งอยู่แล้วกูที่หนึ่งอยู่แล้วตอนนี้ ดูด้วยกูเล่นตัวอะไรอ่ะแค่นั้นแหละเมื่อกี้วิ่งชนะมึงเลย <laughs> แมตช์หนึ่งแมตช์ ชนะแมตช์หนึ่งไงชนะแมตช์หนึ่งไง อ้าวเหี้ยหลุด น่าเบื่อว่ะ ไม่มีคนเล่นแล้วเหรอเชิญคนได้ปะเชิญแบบว่า ให้เชิญคนแบบ เชิญคนอื่นมา เอาเหี้ยมันไม่ดูมันต้องมีคนไทยดิ เบื่อฝรั่งขี้นก เบื่อฝรั่งขี้นก มันไม่มีเซิร์ฟไทยแล้ววะ
Match found.
They have no idea how heartless I am.
Awas lu, so jago main pakai duelis nggak jago.
No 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 no.
Batu banget orang-orang kayak gini nih.
No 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 no.
Alip, Alip. Mak lo nyariin lo.
Oh no. Oh no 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 no.
Belum nyayur di rumah.
Oh no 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 no. โอเคโอเค my friend. Hello my friend. ตุ้ม No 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 no. <laughs> ไอ้โค้ดฟังมันดิ No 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 no.
Kenapa kak?
นานเนี่ยวะไอ้โค้ดเป็นไรวะมึงค้างวะ What the fuck? Hello my friend. What the fuck? เกมเป็นเหี้ยเลยเนี่ยต้องรีวะเนี่ยนานเกินไปแล้วนะเว้ยอันนี้นานเกินไปแล้ว
Go A, go A, they go A, they go A. Go A, go A.
โกยเหี้ยแล้วกูยังค้างอยู่เลยเอาไงดีวะโอ้ยที่มันเริ่มเกมกันแล้วมั้งเนี่ยกูว่าพวกเราอะค้างสองคน
Bro, they go A, bro.
มาแล้วไอ้เหี้ยเขาจะมา โค้ดลูกไฟนี้ของกูนี่ทำอะไรได้บ้างวะมันเผาผ่านได้ไหมมันเผาผ่านได้ฮะ มันคือลูกไฟใช่ไหมไม่ใช่ลูกยิงใช่ไหม อ๋อแล้วถ้าศัตรูโดนอ่ะมันก็คือมันจะย้อนใช่ไหม โอเค
Barrier created.
Spike planted.
Remove.
Raise dead.
Elbow.
One enemy remaining.
Elbow.
เหี้ยกระสุนหมดเจ็บแล้วโอเม
Jagain, jagain, jagain.
Reloading.
สวยคู่
Don't insult me.
เหี้ยกระสุนหมดก่อน
What you really expect us to work?
NT แปลว่าอะไรวะไอโฟน
What will it be this time? Have any patterns emerged yet?
เอา ไอ้ แม่นใช่ปะล่ะรู้แม่นแม่นลูกโม่ไง ปังปังนี่ช็อต กูแม่งตัวเต็งพระนครตามกูมาดิ
Wall raised.
วาร์ป
Spike down B. Last player standing.
Careful now.
ห่วย first shot ไม่โดนไอ้ที่อ่ะ เฮ้ยซ้ำศพอ่ะเฮ้ยซ้ำศพอ่ะ
Strike at their weak points. If one link breaks, the rest will follow.
เอาปืนป่ะ มาเดี๋ยวกูรอครับดีกว่า
Let us take the lead here. Barrier created.
Enemy blinding! Hey door. Going up. Amateur.
Heaven, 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 heaven.
Careful now.
Last player standing.
Enemy spotted A.
Yes, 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 yes.
30 seconds left. Spike planted.
They're not getting the message. Leave it to me, I'll rough them up.
โค้ดแบกนี้ ปรับให้ เดี๋ยว โอ้ยชี้ยืนนิ่งอีกแพ้
I must stop their Reyna.
Get out of my way!
Spike planted. Last player standing.